ท่านผู้ชมสถานการณ์ความตึงเครียดที่ตะวันออกกลางระหว่างอิสราเอลกับอิหร่านยังยังตึงเครียดอยู่นะครับแล้วผมอัปเดตล่าสุดนิดนึงนะคือก่อนหน้านี้มันมีกระแสข่าวนะครับว่า คือมีการรายงานในสื่อตะวันตกว่าอิหร่านเนี่ยเหมือนกับสื่อสารไปยัง ประเทศในกลุ่มตะวันออกกลางที่เป็นพันธมิตรกับสหรัฐว่าให้ช่วยบอกทรัมป์หน่อยไปบอกทรัมป์ว่า ไปบอกอิสราเอลให้หยุดยิงได้แล้วนะครับขณะเดียวกันเนี่ยความความแรงกดดันที่เกิดขึ้นจากนายกรัฐมนตรีเบนจามินเนทันยาฮูเนี่ยมันก็พุ่งเป้าไปที่ทรัมป์อยากให้ทรัมป์มาช่วย แล้วก็ เติมอาวุธเสริมอาวุธให้กับอิสราเอล แต่แต่ว่าทรัมป์ปฏิเสธนะท่าทีทรัมป์ปฏิเสธอยู่จุดนี้สำคัญนะครับทีนี้ ปรากฏว่าเมื่อวานนี้มีการประชุม จี เจ็ด กลุ่มผู้นำอุตสาหกรรมโลกเนี่ยนะครับ ปรากฏว่าทรัมป์เนี่ยหุนหันพลันแล่นออกไปก่อนการประชุมจะเสร็จสิ้นหนึ่งวัน และก็กลับไปที่ทำเนียบขาวนะครับหลังจากนั้นมาครงเนี่ยเอ็มมานูเอลมาครงผู้นำฝรั่งเศสออกมาบอกว่าเฮ้ย เนี่ยทรัมป์จะกลับไปเพราะว่าเดี๋ยวจะไปดูประเด็นความตึงเครียดระหว่างอิหร่านกับอิสราเอลนี่แหละ นะครับจะไปจัดการเรื่องการหยุดยิงปรากฏทรัมป์ออกมาบอกเฮ้ยอยู่มั่วแล้วนะครับเป็นคำพูดที่ผิดพลาดมากๆไม่ได้กลับไปเพื่อดูเรื่องนี้เลย และปรากฏว่าล่าสุดเนี่ยท่านผู้ชมครับ ท่ามกลางความหวังว่าจะเจรจาหยุดยิงได้ได้ไหมเนี่ยนะความคลุมเครือตรงนี้เนี่ยทรัมป์โพสต์อีกรอบหนึ่งตรงนี้ใน Truth Social นี่นะครับทรัมป์โพสต์ล่าสุดบอกว่า I have not reached out to Iran for peace talk ผมไม่ได้เคยยื่นมือเข้าไป ช่วยอิหร่านในการจะตั้งโต๊ะเจรจาเพื่อสันติภาพเลยนะ ไม่มีเลยนะ in any way ทางใดทางหนึ่ง shape or form รูปแบบและรูปแบบไหนผมไม่เคยเลยนะครับ This is just uh, this is just more highly fabricate fake news บอกนี่เป็นเรื่องที่แต่งขึ้นมาเป็น fake news นะครับ แล้วบอกต่อด้วยว่า if they want to talk ถ้าอิหร่านต้องการคุย they know how to reach me รู้อยู่แล้วว่าจะติดต่อผมยังไง ว่าจะเข้าถึงผมยังไงเข้าหาผมยังไง They should have taken the deal that was on the table คุณควรจะตั้งโต๊ะเจรจาได้แล้วนะครับ would have saved a lot of life คือคุณจะช่วย save ชีวิตได้ ได้มากมายนะครับที่กำลังเสียชีวิตอยู่ในขณะนี้ทีนี้ ท่านผู้ชมจับตาดูดีๆครับเพราะว่า มันเป็นช่วงเวลาที่ทั่วโลกก็หวังแหละว่าการเจรจามันจะเกิดขึ้นนะครับแต่ว่า ล่าสุดเนี่ยท่ามกลางความหวังนะดูตลาดหุ้นจะขึ้นดูทองคำจะลดลงน้ำมันลดลงนะครับน้ำมันราคาตกลงไป ดิ่งลงไปนิดนึงทองลงต่ำไปเนี่ยนะครับแต่ว่าท่านผู้ชมเมื่อเมื่อไม่กี่นาทีที่ผ่านมาเนี่ยทางการอิหร่าน ระบุว่าเพิ่งโจมตีศูนย์ข่าวกรองมอสซาดอามานที่ ที่ที่เทลอาวีฟใจกลางกรุงเทลอาวีฟได้สำเร็จของอิสราเอลนะนะครับแล้วก็เปิดไฟไหม้ โจมตีอย่างเสียหายที่ศูนย์ข่าวกรองแห่งนี้ด้วยแต่ว่าเดี๋ยวรอดูว่าทางการอิสราเอลจะออกมายอมรับหรือปฏิเสธนะครับเขาเขาบลัฟกันอยู่แล้วนะครับสองในในฝากฝั่งตะวันตกกับอิหร่านเนี่ยแน่นอนว่าจับตาดูดีๆดังนั้นเนี่ยนี่เป็นสถานการณ์ล่าสุดวันนี้ยังคุกรุ่นอยู่นะให้จับตาดูราคาทองคำ หุ้นน้ำมันยังผันผวนอยู่แม้วันนี้จะร่วงลงไป ก็ตามที